ระบบหล่อลื่นเป็นระบบที่ ทำหน้าที่ช่วยให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพและใช้งานได้ยาวนาน เนื่องจากว่าเมื่อเครื่องยนต์เกิดการทำงานแล้ว ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ทุกชิ้นส่วนก็จะเกิดการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวระหว่างชิ้นส่วน2ชิ้นส่วนก็จะเกิดแรงเสียดทาน นั้นเมื่อแรงเสียดทานเกิดขึ้นเราจึงจำเป็นต้องลดแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนั้นนะครับจึงต้องใช้ระบบหล่อลื่นเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการหล่อลื่นก็คือลดแรงเสียดทานนั่นเองระหว่างชิ้นส่วนที่เกิดการเสียดสี ระบายความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างการเสียดสีของชิ้นส่วน2ชิ้น ป้องกันสนิมและการกัดกร่อน นะครับ ของ ชิ้นส่วนหรือวัสดุแต่ละชนิดนะครับ ป้องกันการรั่วของกำลังอัดโดยเฉพาะในกระบอกสูบและลูกสูบ ระหว่างกระบอกสูบกับผนังกระบอกสูบนั้นจะต้องมี น้ำมันเครื่องไปอุดอยู่รอบๆเพื่อป้องกันการรั่ว สุดท้ายก็คือ ชะล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกหรือเศษโลหะที่เกิดจากการเสียดสีนะครับก็จะถูกชะล้างออกมาโดยน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหล่อลื่นนั่นเองนะครับ โครงสร้างและส่วนประกอบของระบบหล่อลื่น มีส่วนสำคัญดังต่อไปนี้ ตัวแรกก็คืออ่างน้ำมันเครื่องอ่างน้ำมันเครื่องนั้นจะอยู่ด้านล่างนะครับเป็นที่เก็บน้ำมันเครื่อง หลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปตามปริมาณของ เครื่องยนต์แต่ละบริษัทกำหนดมา เราจะถูกดูดส่งขึ้นไปใช้ผ่านกรองหยาบนะครับหมายเลข2นะครับโดยปั๊มจะเป็นตัวดูดขึ้นไปหมายเลข3นะครับดูดน้ำมันเครื่องจากอ่างผ่านกรองหยาบขึ้นไป จากนั้นปริมาณน้ำมันเครื่องจะถูกตรวจสอบหรือถูกวัดโดยใช้เหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่อง ดึงขึ้นมาดูนะครับแต่รถยนต์รุ่นใหม่ๆนั้น กดปุ่มดูรู้เลยครับว่ามีน้ำมันเครื่องไม่มีนะครับแต่รุ่นเก่าๆก็จะต้องวัดด้วยเหล็กก่อนนะครับ สวิตช์วัดแรงดันก็จะเป็นตัว ตรวจจับแรงดันน้ำมันเครื่องว่ามีการทำงานหรือไม่นะครับ แล้วก็มีกรองน้ำมันเครื่องเป็นตัวกรองสิ่งสกปรกออกจากระบบน้ำมันหลังจากที่ทำการหล่อลื่นชิ้นส่วนแล้วไหลลงมายังอ่างเพื่อส่งขึ้นไปใหม่เจ้ากรองน้ำมันเครื่องก็จะเป็นตัวดักหรือกรอง น้ำมันเครื่องให้มีความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่างน้ำมันเครื่องนะครับจะติดตั้งอยู่ตอนล่างยึดติดกับเพลาข้อเหวี่ยงห่างจาก อยู่ที่เพลาข้อเหวี่ยงทำห้องเพลาข้อเหวี่ยงนั่นเอง วัสดุที่ใช้ทำก็คือทำจากเหล็กแผ่นอัดขึ้นรูปนะครับ ภายในจะมีเหล็ก สำหรับกั้นไม่ให้น้ำมันเครื่องกระชอกไปมาหรือตอนรถเอียงเห็นไหมครับถ้ารถเอียงแล้ว ปั๊ม จะดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไปทำงานไม่ได้นั้นจึงต้องมีแผ่นเหล็กกั้นสีแดงตัวนี้ ช่วยกั้นให้น้ำมันหายไปหมดนะครับมันก็จะดูดไปถ้าเกิดว่าไม่มีแผ่นกั้นตัวนี้ น้ำมันเครื่องหายไปปั๊มก็จะดูดน้ำมันไปทำงาน ส่งขึ้นไปหล่อลื่นชิ้นส่วนไม่ได้ทำให้ระบบมีปัญหานะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องที่เรา ใช้กับระบบหล่อลื่นนั้นที่นิยมก็มีอยู่2ชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกเราเรียกแบบโรเตอร์นะครับแบบโรเตอร์นั้นก็จะเป็นลักษณะของตัวโรเตอร์หมุนซ้อนกันอยู่นะครับโรเตอร์ตัวในจะเป็นตัวขับ นะครับหมายเลข1โรเตอร์ตัวที่2ตัวนอก สีฟ้าเข้มขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวตาม2ตัวจะหมุนนะครับแล้วบีบน้ำมันตามช่องว่างของโรเตอร์ ทำให้เกิดการดูดน้ำมันจากเส้นสีแดงแล้วส่งออกไปทางเส้นสีแดงนะครับอันนี้คือหลักการของปั๊มน้ำมัน เครื่องแบบโรเตอร์ถ้าแรงดันสูงเกินกำหนดก็จะมีลิ้นควบคุมแรงดันเพื่อระบายน้ำมันออกไปไม่ให้แรงดันมันสูงเกินกำหนดนะครับ ต่อมาปั๊มน้ำมันเครื่องอันที่2เรียกว่าแบบเฟือง ก็จะมีลักษณะเหมือนโรเตอร์เพียงแต่ว่าเป็นฟันเฟืองขบกันมีเฟืองนอกกับเฟืองในนะครับโดยเฟืองขับนั้นจะเป็นตัวสีเหลืองอยู่ด้านในหมุน นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ส่วนเฟืองตามก็จะอยู่ ด้านนอกเป็นสีส้ม นะครับ ก็จะถูกเฟืองขับสีเหลืองวิ่งไปบน เฟืองตัวตามสีส้ม แล้วหมายเลข3นั้นคือรูปเสี้ยวหรือช่อง ของน้ำมันนะครับที่จะถูกดูด แล้ว ส่งออกไปตามลูกศรสีแดงคือดูดจากลูกศรสีแดงข้างล่างและส่งไปลูกศรสีแดงด้านบนโดยการบีบของเฟือง2ตัวนี้ ผ่าน รูรูปเสี้ยวตัวหมายเลข3นะครับ อุปกรณ์ต่อมาในระบบหล่อลื่นก็คือกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนั้น จะมีหน้าที่ ดัก หรือแยกสิ่งสกปรก ฝุ่นผงละอองออกจากน้ำมันเครื่อง โดย ทางน้ำมันเครื่องเข้ามานั้นจะมีลิ้นกันกลับอยู่คือเข้ามาได้ออกไปไม่ได้ก็จะวิ่งเข้ามาตามเส้นสีฟ้านะครับแล้วก็ลอดเข้ามาผ่านไส้กรอง หมายเลข2ตัวนี้นะครับผ่านไส้กรอง จากไส้กรอง นะครับ ก็จะ ไหลขึ้นไป เพื่อเข้าสู่ ลงไปยังอ่างน้ำมันเครื่องต่อไป นะครับตามเส้นสีฟ้าตัวนี้นะครับ เสื้อไส้กรองก็จะอยู่ด้านนอก อาจจะทำเป็นสีฟ้าหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนด้านล่างนั้น ในกรณีที่ไส้กรองนั้นตันเนื่องจากว่า มีสิ่งสกปรกมาอุดมากๆการกรองก็จะไม่ผ่านไส้กรองนะครับน้ำมันจะถูกดันผ่านลิ้นระบายหมายเลข4ส่งออกไป ได้เลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบหล่อลื่นมีปัญหานะครับอันนี้คือหน้าที่ของกรองน้ำมันเครื่อง ต่อมาก็จะมีระบบเตือนการทำงานของระบบหล่อลื่นทำอย่างไรจะคนขับรู้ว่าระบบหล่อลื่นนั้นทำงานก็จะมีสวิตช์วัดแรงดันน้ำมันเครื่องติดตั้งอยู่นะครับตัวนี้จะมีแรงดันน้ำมันเครื่องมาดันพอดันเสร็จปั๊บสวิตช์ก็จะส่งสัญญาณ ไปยังหน้าปัด ของรถยนต์นะครับ ที่หน้าปัดของรถยนต์ก็จะมีไฟสีแดงโชว์ขึ้นมานะครับ กรณีที่น้ำมันหรือแรงดันน้ำมันเครื่องทำงาน ไฟสีแดงนี้จะดับ นะครับสีแดงนี้จะดับแต่ครั้งแรกนี้จะติดก่อนพอติดเสร็จแล้วก็จะ ดับ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าปกติคือติดแล้วดับ นะครับแต่ถ้าไม่ปกติก็หมายว่าติดค้างตลอดเวลา นะครับก็คือ มีปัญหาในระบบหล่อลื่นแล้วถ้าเห็นสีแดงนี้ขึ้นมารูปกาน้ำมันเครื่องควรหยุดรถตรวจสอบทันทีนะครับอันนี้คือระบบเตือนการทำงานของ ระบบหล่อลื่นนะครับ ที่หน้าปัดก็คือหน้าปัดสีส้มๆนี้นะครับหมายเลข2จะโชว์อยู่บริเวณบนหน้าปัดคนขับก็จะนั่งมองเห็นนะครับเพราะอยู่ด้านหน้าคนขับ นะครับ ลักษณะสัญญาณไฟนะครับ มีคำถามไหมครับ